หน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวกัญญาพัก กาญจนครุฑหรือเด็กๆจะเรียกสั้นๆว่า ครูน้องก็ได้ค่ะ คุณครูสอนอยู่โรงเรียนวัดไทรใหญ่ นนททิวากรราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ วันนี้ครูน้องจะมาสอนเด็กๆในหน่วยเรื่อง เทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม วันนี้ครูน้องก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้เต้นออกกำลังกาย ยามเช้ากันด้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเต้นออกกำลังกายท้าลมหนาวกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
เพลง โทรศัพท์
กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้เต้นออกกำลังกายยามเช้ากันไปแล้ว สดชื่นไหมคะ วันนี้ครูน้องก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ครูน้องจะพาเด็กๆมารู้จักอุปกรณ์ในการสื่อสารกันค่ะ หรือเครื่องมือในการสื่อสารนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เครื่องมือสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จัก วันนี้ครูน้องจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเครื่องมือสื่อสาร และวิธีการใช้งานต่างๆของเครื่องมือสื่อสารกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่กิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆ เครื่องมือสื่อสารในชีวิตประจำวัน จดหมาย ประกอบไปด้วย ซองจดหมาย กระดาษสำหรับเขียนจดหมาย และแสแตมป์ค่ะ โทรศัพท์ ใช้ติดต่อสื่อสาร พูดคุยกันทางไกล โดยคลื่นไฟฟ้าค่ะ โทรทัศน์ ให้ภาพ เสียงที่ชัดเจน ด้วยการฟังและการดูค่ะ คอมพิวเตอร์ ใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆ หรือการติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ หนังสือพิมพ์ ใช้การอ่านเพื่อรับรู้และติดตามข่าวสารต่างๆค่ะ วิทยุ วิทยุสื่อสารโดยการฟังเสียงค่ะ เด็กๆ ได้รู้จักอุปกรณ์ในการสื่อสารกันแล้วใช่ไหมคะ นอกจากอุปกรณ์ในการสื่อสารแล้ว ครูน้องยังมีแอปพลิเคชันมาให้เด็กๆ ได้รู้จักกันด้วยนะคะ แอปพลิเคชันคืออะไรเหรอคะ แอปพลิเคชันคือโปรแกรมอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ออกแบบมาสำหรับ mobile แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆ เราต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสาร เห็นไหมคะเด็กๆ วันนี้ครูน้องก็ได้ถืออุปกรณ์ในการสื่อสารของครูน้องมาด้วยค่ะ ครูน้องจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงในอุปกรณ์ของครูน้องค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าแอปพลิเคชันในเครื่องของครูน้องมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปดูกันเลยค่ะ Facebook YouTube TikTok
Wow!
ไลน์ Instagram และ Twitter ค่ะ
Wow!
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ
Vocabulary.
จดหมาย
Letter.
โทรศัพท์
Telephone.
โทรทัศน์
Television.
คอมพิวเตอร์
Computer.
หนังสือพิมพ์
Newspaper.
วิทยุ
Radio.
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ หนึ่ง ให้เด็กๆวาดภาพเครื่องมือสื่อสารที่เด็กๆรู้จักมาคนละหนึ่งชนิด สอง ให้เด็กๆสำรวจอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารภายในบ้านของเด็กๆ และอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ และอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมด้วยนะคะ